สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ ตื่นเช้ามาเราก็มาทำความสะอาดล้างหน้าล้างตานะครับ <laughs> แล้วก็จะลงไปที่ลำธารครับ ดูบรรยากาศลำธารดีกว่านะครับ เราก็มาถึงที่ลำธารของเราเลยนะครับ เราก็จะมาล้างหน้าล้างตากัน เรามาถึงลำธารแล้วนะครับ เราก็มาล้างหน้าล้างตากันนะครับ เช้าแล้ว ลำธารก็น้ำก็ไหลเย็นนะครับ เราก็ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ สดชื่นสดชื่นนะครับ หลังจากที่เราพักผ่อนกันเต็มที่ในห้วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็นี่ ก็มาดูบรรยากาศรอบๆ กันดีกว่า เป็นไงบ้างครับ ลำธาร ดูเงียบๆ นะครับ <laughs> มึนหัวไหม มึนหัว ผมก็หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน <laughs> หลบก่อนนะครับ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะครับ เช้าๆ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก <laughs> นี่ หลังจากเราทำภารกิจล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินย่องย่องย่องไปนะครับ ตามสายน้ำนะครับ ก็เดินกลับ ขอนไม้เยอะกันเนี่ย ขอนไม้ที่ว่าโบราณโบราณที่ว่าอยู่ในน้ำที่เขาโค่น ที่เขาโค่นสมัยก่อน แล้วก็เขาลอยมาตามน้ำเนี่ย ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ นู่นยาวตรงนู้น นี่ไม้สมัยเก่านะครับ ที่ว่า เขาน่าจะเอามาทำอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาทำอะไร เสา อะไร เสาสะพานหรือเปล่าไม่ทราบครับ สมัยก่อน ที่มันเหลือที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นสะพานไม้อะไรแบบนี้นะครับ การที่ว่าเคลื่อนย้ายไม้สมัยก่อนผมว่าน่าจะเคลื่อนย้ายมาทางอะไร ทางคลองน้ำเนี่ยแหละครับ มาจากลากได้ง่ายกว่าครับช้างอะไรแบบนี้นะ โอเค ไม้แข็งมากเลย ไม้แกนไม้เลยครับเนี่ย โอเคครับ เราก็ล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลา กลับไปหาฝูงนะครับ <laughs> ฝูงของเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับกำลังรอผมอยู่นะครับ หลังจากแยกตัวมาสักพักหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ล้างหน้าล้างตา มุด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 หน่อย โอเคครับหลังจากเราทำความสะอาดหน้าตา ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอะไรเรียบร้อย ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันหลังโอกาสดีวันใหม่นะครับ ก็ถ่ายคลิปอะไรดีๆ มาฝากให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ดีๆ สดชื่นสดชื่นนะครับ วันนี้ก็ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ แล้วก็สวัสดีครับ เอ้ย อย่าลืมนะครับ ลืมอีกแล้วกัน มุกนี้ตลอดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ เพื่อจะสร้างใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีก่อนนะครับ